เธออาจจะล้มและแพ้บ่อยแต่อยากให้ลุกขึ้นสู้หน่อยคอยบอกตัวเองไม่มีอะไรได้มาง่ายได้จงอย่ามัวท้อให้เอาใหม่เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนให้ช่างมันจงแข่งฝันทนเธอจะมีวันที่ฝันกลายเป็นจริง
สวัสดีครับ อยู่ผมเบนเนอร์สตีนนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Star Wars Lego กัน เป็นเกมเล็กๆที่ผมเอาไว้เล่นคลายเครียดนะครับ ก็ ดูกันได้เลย ครับ เอาไว้เล่นคลายเครียด เราต้องไปหาด่านนี้ใช่ไหม โอ้โหไม่ใช่ เจ นี่ละ ใช่ เลย ไม่ใช่ไอ้สัส เจออลีครับเป้ง ไกลเราไป อะไร บวกไอ้สัส ไกลลับ ยิงโม่ครับ รู้จักอาเบมันเจ็ดแม่ สตอรี่ เกมนี้คือ ต้องทนดูฉากมันหน่อยครับ มันจะให้ดูอะไรนักหนาฉาก ทุกอย่างเป็นเลโก้หมด แม่งหลอย แม่งหลอย ไม่พอใจอย่างแรง ก็ จอดที่ยานแม่ แล้วก็ปลอมตัวแบบหนังไทย เอ้ย เอ้า แม่งมองไม่เห็น เอ้ย นี่ สวัสดี ผมคือลูกน้องท่านไง เอ๊ะ น่าสงสัย คนเดิมมาละ ไปเหี้ยแม่งจำไม่ได้ไอ้เหี้ย อะไรแม่งจะโง่ขนาดนั้น เหมือนหนังไทยไม่มีผิด ลูกผู้ชายไม้ละพด นกสู้พันข้าวเหนียว คล้ายๆกัน ใส่หน้ากากอะไรจำไม่ได้แล้ว หรือไม่ก็ผู้หญิงปลอมตัวเป็นผู้ชาย แม่ มันโง่หรือว่าเราฉลาด สุดพังทิ้งไม่ได้แล้ว เฮ้ย คือผมชอบเล่นนักปืนมากกว่า เท่ดี ใส่หมวก ทางตัวก่อน เฮ้ย เกม อีกแค่ชิ้นเดียวเสร็จ แม่งสู้ทีเหี้ยเหลือแต่หัวตัวหาย เร็ว มีเปลี่ยนวิญญาณกันด้วย เกมนี้ถ้าเล่นกับเพื่อนมันจะมันมากเลยนะครับ อ้าวไปแล้วเหรอเฮ้ยรอด้วย แม่งทิ้งไง แม่งให้ดูรูปภาพนูตอ่ะ น่าทนไม่ได้จะไปชักว่าวก่อนนะ ทิ้งอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เป่งเป่ง ไปยิงพวกเดียวกัน เฮ้ยเก่งว่ะ เฮ้ย
เฮ้ยสัตว์
เฮ้ย
น้อยโดนแม็กทิกเคยดูไหมไอ้บ้านยากจน รู้จักรอเพเกอร์ไอ้สัตว์
เดี๋ยวปลอมตัวก่อน ไม่มีใครจำเราได้ละ เฮ้ยนี่สัตว์รถสำรวจอะ ยิงกล้องวงจรครับ เฮ้ยโหแม่งออกมาแล้ว เฮ้ยยิงดิข้างบนนู่น ยิงอะไรวะ โน่นมันส่องมึงอยู่ ไอ้
นี่
อันนี้มันสงสัยตาบอดเอ้ยใกล้ละใกล้โดนละ น้อยยังไงนี่พลทหาร เอ้าต่อยเพื่อน
สัตว์มันไส้
นี่ เฟียวยี่หมาย โอ้ ไม่ได้ละแม่งโง่ เฮ้ย เดี๋ยว เป่งเป่ง นี่กูหลบ
ได้แล้ว
รู้จัก
ในว่าสตรีน้อยไป
ยิงพวกเดียวกันครับ เอ้า ใช้พลังจิต เฮ้ยคนเก่ง เฮ้ย Pattern activated ลอยอ่ะ เอ้า เฮ้ยอะไรอ่ะแม่งไม่โดนหลบวะไม่ใช่โดนแม็กทิกนี่วะ
มึงไม่ล็อกเลย
เออที่อย่างนี้หลบได้ ถือว่าเล่นกับเด็กกะโหลกกะลามากไป เฮ้ย อุ้ย นี่ไอ้พวกกะโหลกกะลา นี่สัตว์ เฮ้ยทำไมเกิดไม่หยุดเลยวะ ไต่มาจากไหนเนี่ย สัตว์ข้างล่างมันเป็นอะไรวะ รีบว่า ขอปืนออกมายิงอย่างเดียว โชว์ความล็อก เฮ้ยหวัดดี แค่นี้ก็ไปได้ละ ตืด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  ช่วยกันผลักช่วยกันผลัก แม่ง ใช้แรงงานกู เฮียลิง แม่งกดโคตรกวนตีนเลย ดูไม่ใส่ดีอ่ะ ใส่ยังไม่ตรงเลย พรางตัวก่อนเนียนๆ โอ้ โอ้มาเบียดทำไม เฮ้ยเฮ้ยหวัดดี เฮ้ย สัตว์โดนลอบสังหารแล้วพวกมึง ทำงานอยู่เดี๋ยวผมช่วยประกอบให้ครับ ไว้จ้า แล้วไปยิงมันทำไมวะ ไอ้พวกกะโหลก
นี่มึงรู้จักหมัดเมาไหม
แม่งเอามาเป็นภาระไอ้พวกสองตัวเนี้ย อะไรล่ะอ้าวยิงมั่ว ยิงมั่วที่ของโพ กูรู้จักเนเวอร์สตีนน้อยเกินไป เปล่า เดี๋ยวพวกเดียวกัน เฮ้ย อ้าว หมวกแม่งหาย จะไปกดหมวกตรงไหนวะเนี่ย กลับไกลทีนี้กู เออ โห กลับไปไกลเลย ไม่ไกลมากนี่ เจอละ เฮียนั่นโดดตกลงไปละ น่าจะมีคนอยู่ เย้ เฮ้ย เฮ้ยกาย กูไปคนเดียว สัตว์คนอื่นมันไม่ต้องตามมาไอ้พวกภาระ โอ้โป๊ะติดเลท ลงไปแช่ด้วย ลงไปแช่ด้วย ไม่สงสัยเราหรอก โอ้ เงิน เงิน เงินทั้งนั้น สังหารเล่นๆ นี่สังหารในบ่อ อาบอบนวดไหมครับ อาบอบนวด อ้าวเหี้ยได้ตังค์ฟรี นี่อะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ย สบาย เอ้า นี่กดได้ กดได้ตังค์ กดอะไร ดับเบิลสกอร์ อะไรของมัน ไปต่อดีกว่า นี่ไงทางไป วู้ฮู้ลงล่าง เฮ้ย
ไอ้สัสกูยังไม่ทันทำอะไรเลย
โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรล่ะ บอกแล้วกู ทีนี้มันก็ทำอะไรเราไม่ได้ เฮ้ย สี่ใจประสานกด ช่วยกูกดดิมึงอย่าทำตัวเป็นภาระ กดทำไมวะ ให้กูกดหมดเลยนี่กดเล่น เปิด อ้าว เวรแล้ว เฮ้ย หรือว่า นี่ไอ้สัตว์กูฉลาดพอ ไอ้สัตว์ เอาอย่ายิงยานดิ สอยไปหนึ่ง สอยไปหนึ่งครับ สอยสองหรือเปล่า แม่ง สอยไปสองสามอ๋อ มีปรับขึ้นปรับลงด้วย เฮ้ย มันไม่เล็งให้เองด้วย เป็นอะไรที่ สอยไปสอง สดมันไม่ร่วง ไปนู้น อะไรอ่ะ ทำไมมันไม่แม่นนะ เอ๊ะ หรือว่า โอ้กระปัว ไปใช้เครื่องนี้ดีกว่า กูจังนะ โอ้ โดนไปแล้ว 5 ลำติด เป็นไง ของเขาดีจริง ยิงมั่วๆแต่ของเขาดีจริง อยู่ไหนล่ะ นู่น เอียงซ้ายเอียงขวา อุ้ย อีก โดน โดน โดนแต่ไกล โดนแต่ไกลครับ ได้ตังค์แล้ว กลายเป็นมหาเศรษฐีแล้ว ไปไหนต่อ กลายเป็นมหาเศรษฐีแล้วไงต่อ นี่มึงให้กูมาเล่นเกมทั้งหมดเลยเหรอเนี่ย เฮ้ย โบะโบะ อ้าวเวน แม่นมากครับ ไอ้เหี้ยแม่งไม่ช่วยอะไรเลย
ไร้ประโยชน์เลยพวกไร้ประโยชน์
เอ๊ะ จะมาอะไรนักหนาเนี่ยมึง ไม่ใช่ทางไปจริงวะเนี่ย หลงทางไอ้สัส อ้าวทางไปจริงจะอยู่ทางนี้อีก กูมาเล่นที่อะไรสอยเครื่องบินนะ มึงให้กูมาทำอะไรมึงจะไร้สาระเกินเลย อันนี้ป่าวะเผื่อจะใช่ นะ โอ้หาทางไปยากแล้ว โอ้ในที่สุดผมก็พบทางไปนะครับก็เนี่ยเดินมาเนี่ยเหยียบ โอ้เรียบร้อย หลังจากที่งงมาตั้งนาน เอาเวรละ ไอ้เหี้ยผู้หญิงเสือกแย่งปืน ชิบหาย กระดูก <laughs> มันเป็นหมาหรือไงก็ขอบคุณทุกวิวทุกไลค์ทุก subscribe ขอบคุณมากครับ